สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพมก็ตื่นเช้ามากเลยนะคะ มาพร้อมกับเทคนิคดีๆในการใส่ตัวเสริมผมทุยแบบนี้ แล้วก็คาดผมผ้านะคะ แพมใส่คาดผมผ้าลงไปในคอก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นแพมก็รัดผมไว้ด้านหลังแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าใครที่อยากจะให้ หน้าเราเรียวขึ้นนะคะ แพมก็จะใช้ตัวเสริมผมทุยแบบนี้หรือตัวเพิ่มวอลลุ่มผมนะคะ แพมจะปักลงไปข้างบนแบบนี้เบาๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแพมก็จะใส่วิกผมทรงดัดวิทูล่าให้ดูนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ใครที่จะใส่วิกเปิดเพลงเบาๆคลอไปใจเย็นๆนะคะ มันจะได้แบบว่าใส่ง่าย แล้ววันนี้นะคะ แพมขออนุญาตใส่แบบไม่ติดกิ๊บป๊อกแป๊กนะคะ มันมีกิ๊บให้ด้านข้างแต่แพมจะขอไม่ติดเนาะแล้วก็สายรัดปรับขนาดปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ เหวี่ยงวิกลงไปข้างหลังนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ลืมหยิบตัวนี้ด้วย แล้วมันก็จะมีตัวเสียบแบบนี้ใช่ไหมคะ เราเสียบลงไปใต้ตัวเสริมผมทุยเลยนะคะ แล้วก็ดึงวิกผมลงมาจนถึงข้างหลังนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งตวัดผมที่มีอยู่ที่เป็นหางเล็กๆนะคะของเราเนาะ นี่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้ทรงผมสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ แค่นี้จริงๆอ่ะมองว่าเหมือนเสร็จแล้วถูกไหม แต่ว่าหลายๆคนลืมมองว่ายังเก็บความเนียนไม่ได้ ทีนี้ปัญหาที่แพมเห็นนะคะ หลายๆคนอ่ะจะมีผมบาง บางด้านหน้า แล้วจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ แพมก็จะเก็บผมข้างหน้าไปทัดหูไว้แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะข้างหลังเนี่ยแพมเก็บผมเรียบร้อยแล้วนะ แพมเก็บผมเรียบร้อยแล้ว แล้วแพมก็ใส่คาดผมสีม่วง เพราะว่าวันนี้ชุดเป็นสีม่วงนะคะ แพมก็ดึงคาดผมขึ้นมา เพื่อที่จะปิดรอยต่อนะคะ คือหลายๆคนอาจจะใส่แบบแพมได้เลยนะ มันจะทำให้ตรงนี้มันนูนขึ้น แล้วมันก็จะดูหน้ามีมิติมากขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบใส่ตัวเสริมผมทุยไว้ข้างใน ไม่ต้องก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะ คือพอแพมใส่อย่างเงี้ย แพมอยากให้เขามองว่าเวลาคนมองมามันเห็นผมมันนูนขึ้นนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆ แล้วผมผ้าที่ร้านเรามีขายทั้งหมด 12 สีใน 1 แพ็คนะคะ แพ็คละ 250 บาท ซื้อพร้อมวิกนะคะ สามารถส่งฟรีได้เลย แต่ถ้าซื้อแยกเฉพาะคาดผมนะคะ เราจะเก็บค่าส่งเพิ่ม 30 บาทนะ คาดผมแบบนี้ใส่แล้วช่วยอะไรบ้าง 1 ช่วยปิดหงอกด้านหน้าที่มันขึ้นรำไรรำไร 2ช่วยปิดปัญหาผมบางด้านหน้านะคะ แล้วก็ใส่ง่ายใส่สวยนะคะ คู่กับวิกผมครึ่งหัวแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำดูนะคะ ข้างหลังก็จะปกติเลยนะ แพมหันหลังให้ดูไม่ได้ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวแพมนั่งบนเก้าอี้ที่มันสามารถหมุนหลังได้เนาะ ทรงที่แพมใส่อยู่คือทรงดัดวีทูรานะคะ ถ้าใครสนใจสามารถทัก inbox สั่งเข้ามาเพิ่มเติมในเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ